สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Best Family โอ๊ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Best Family เย้ ก็วันนี้นะคะ ก็ เกิดจากความเหงานะคะ ก็เลย จะมาทำคลิปของที่เอยนะคะ พรีออเดอร์มาจากญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ณวันที่เอยถ่ายวิดีโอนี้อยู่นะคะ ก็คือตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ กันยา ซึ่งตอนนี้ทางญี่ปุ่นก็ได้มีข่าวออกมาแล้วนะคะ ว่าเขาจะเปิดฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นได้ไม่จำกัดแล้วนะคะ ซึ่งจะเริ่มต้นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ วันนี้นะคะ เอยก็เลยนึกถึงของที่เอยพรีออเดอร์มานะคะ ก็อยากจะเอามา unbox แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆทางบ้านได้ดูนะคะ ว่าเอยสั่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็ส่วนใหญ่ของที่พรีออเดอร์ก็จะเป็นของที่ที่เอยชอบ ของที่เอยชอบ ต้องชอบสิ ของที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นแบบการ์ตูนกระมุงกระมิงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ เอยยังไม่ได้แกะเลย อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัว Lilo Stitch น่ารักมาก อันนี้เป็นของ ดิสนีย์นะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นไซส์ หกสิบคูณร้อยยี่สิบ นะคะ ราคา สองพันแปดร้อยหกสิบ เยนนะคะ เดี๋ยวเอยจะขึ้นราคาคูณ rate คร่าวๆให้นะคะ แต่เอยจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าไอ้การ พรีออเดอร์ของเอยอันเนี้ย มันจะเป็นร้านแบบเหมือนเขาเป็นร้านที่แบบเหมือนรับหิ้วอ่ะ เขาจะแบบเหมือนสมมติว่า rate เงินเยนญี่ปุ่นปัจจุบันอ่ะอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทกว่าๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าร้านหิ้วอ่ะเขาจะคิด rate ที่บวกค่าหิ้วไปแล้ว ซึ่งร้านที่เอย เออฝากเขาหิ้วเนี่ยเขาก็จะ rate อยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่งร้อย เยนนะคะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่าส่งก็จะมาชำระอีกทีนึงเมื่อของนะคะ มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ก็จะมาชำระเป็นค่าของจากญี่ปุ่นมาไทย แล้วก็จากไทยมาที่บ้านเราอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นแรกค่ะ อันนี้ก็จากดิสนีย์นะคะ ต่อมานะคะ ดิสนีย์แล้วขอดิสนีย์ต่อ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นของเล่นนะคะ ที่เอยซื้อมาให้ลูกนั่นเองนะคะ มันเป็นตุ๊กตาล้มลุกอะเพื่อนๆเนี่ย คือแบบมันก็ขำๆดีอะแบบว่าเอามาให้เด็กน้อยเล่นอะอันนี้เป็นตุ๊กตาอียอนะคะ ราคารู้สึกว่าเดี๋ยวนะ เอยมีสั่งมาสองตัวสั่งทิกเกอร์มาด้วย ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย เยนนะคะ เดี๋ยวเอยจะขึ้นคูณให้นะ อันนี้จะเป็นราคา เอ่อ ที่เป็นราคาไม่ใช่ค่าหิ้วนะคะ ที่เอยจะขึ้นให้จะเป็นราคาที่ราคาของคูณกับเรทปัจจุบันที่เอยเปิดดูนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบหก บาทกว่าๆนะคะ ก็จะเป็นเรทนั้นนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมาก แล้วก็อันนี้จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าคลิปนี้เอยจะมาแบบสั้นๆ ไม่รู้จะสั้นได้จริงหรือเปล่า ต่อมาอันนี้ก็คือร่มค่ะ อันนี้เป็นร่มเดี๋ยวขอแอบใส่คืนก่อนเมื่อกี้แอบแกะไปแล้ว <laughs> คืออันเนี้ยเป็นร่มใช่ไหมคะ ร่มซินเดอเรลล่านะคะ อันนี้ก็เป็นของดิสนีย์เหมือนกัน ปลายก็จะมีความงุ้มงอแบบนี้นะ เอ้ยชอบแบบร่มญี่ปุ่นอ่ะ คือเขามีความแบบที่จับแบบงอๆอย่างเงี้ยมันน่ารักดี แต่อันนี้จะเป็นร่มแบบเน้นกันฝนนะคะ เพราะว่า ยู วี กันได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนแรกไอเห็นอย่างเงี้ย เอ้ยก็เลยคิดว่าแบบ คือคนที่เขารับหิ้วอ่ะ เขาก็ถ่ายแต่ข้างนอกไง เขาไม่ได้กางให้เราดูใช่ป่ะ เอ้ยก็แบบรีบไง ก็เออ ลายดอกไม้สวยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่ไหม เออ ก็สั่งไปฟึบ เดี๋ยวบอกราคาร่มก่อน ร่มราคา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เยนนะคะ อันนี้ก็เป็นของดิสนีย์เหมือนกัน แล้วพอเอ่ยมาได้ใช่ไหมปุ๊บ อุ๊ย ของจริงแอบใหญ่เหมือนกันนะ ตอนแรกนึกว่ามันจะแบบผอมๆกว่านี้ นึกออกปะ สไตล์ร่มญี่ปุ่นจะมีความผอมๆ แต่ก็ ก็พกพาได้แหละ พอแกะออกมาปุ๊บ ปรากฏว่าข้างนอกไม่มีลายเลยนะเพื่อนๆ ไม่มีลายเลย ความแปลกคือลาย ลายน้องไปอยู่ข้างในค่ะเพื่อนๆ นี่ เวลาเรายืนถ่ายรูป สมมติยืนกลางฝน ฝนตกลงมาปกติ ลายจะอยู่ด้านนอก ลายอยู่ด้านนอก ต้องถ่าย ถ่ายด้านหลังจะเห็น แต่อันนี้คือถ้าเกิดถ่ายหน้าเรา น้องจะมีลายอยู่ข้างในแบบนี้ ก็จะเห็นลายข้างในร่มแบบนี้นะคะ เออ เอว่าก็แปลกดี แล้วตัวร่มเขาอะมันเป็นสองชั้นอย่างนี้นะเพื่อนๆ คือชั้นนอกไม่มีลายอะไรเลย แล้วก็ชั้นที่สองก็คือเป็นไอตัวลายซินเดอเรลล่ากับดอกไม้อันนี้นะคะ อันนี้ก็น่ารักดี ก็ซื้อมาไว้ก่อน แต่จริงๆก็อยากไปเลือกเองแหละ อยากไปมากเลยอะญี่ปุ่น ค่าตั๋วแพงมากเลย เมื่อคืนเอยลองเช็คค่าตั๋ว วันที่สิบเอ็ด เพราะพอดีลูกเอยเขาจะปิดเทอมแบบช่วงนั้นพอดีใช่ป่ะ เอยก็มีเช็คดูวันที่สิบเอ็ดค่าตั๋วไปญี่ปุ่นอยู่ประมาณ ถ้าเกิดไปวันที่สิบเอ็ดเลยอะ คือถึงวันที่สิบเอ็ดปุ๊บ คือค่าตั๋วจะประมาณสาม สามหมื่นกว่าบาทไปเลยอะ สี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือราคาก็จะค่อยๆ drop ลงพอหลังจากผ่านวันที่สิบเอ็ดไปนะคะ ก็อยากไปแต่ค่าตั๋วสู้ไม่ไหวนะคะ ต่อมานะคะ ชิ้นถัดไปนะคะ ก็คือชิ้นนี้ค่ะ มีลูกสาวแล้วก็จะต้อง มีเครื่องสำอางให้ลูกสาวนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเบลนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เยนนะคะ อันนี้ ก็ ภายในเซตนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลย ลิปสติกต่างๆ แล้วก็มียาทาเล็บ แล้วก็จะมีเป็นเหมือน shimmer ทาตานะคะ ทาแก้ม รวมถึงน่าจะเป็น ลิปสติกด้วยด้านบนนี้ หรือว่าเป็นแบบ blush blush แบบทาแก้มก็ไม่รู้นะคะ เป็นแบบ แบบ เป็นแบบ เป็นแบบเหลวๆอะ เออ แล้วก็มีแปรงให้อันเล็กๆอันนึงนะคะ ติดนะคะ เป็นเบลนะคะ สายเจ้าหญิงก็คงจะชอบนะคะ อันนี้ ไปที่ไอเทมถัดไปค่ะ ไอเทมถัดไปก็คือ ก็คือ อันนี้เลยค่ะ ผ้าเช็ดตัว อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ มาจากเรื่อง Kiki Delivery Service นะคะ ที่เป็นน้องผู้หญิงเป็นแม่มดนะคะ แล้วเขาก็จะมีแมวประจำตัวของเขาชื่อว่าจีจินะคะ จีจิสีดำตัวนี้นั่นเองนะคะ ตอนแรกเอาจริงนะ ตอนที่ดูในในในตอนที่เขารับหิ้วในไลฟ์อะ เอ้ยนึกว่ามันจะผืนใหญ่ยาวกว่านี้รู้ปะ ปรากฏว่าเนี่ยเอ้ยสูงแบบหนึ่งร้อยหกสิบเก้าใช่ปะ เนี่ย ใส่แล้วมันจะดูสั้นๆเลยอะเพื่อนๆ แต่ก็ยังปิดอยู่นะ แต่ก็คือแบบจะสั้นนิดนึง ก็คือยังใช้ได้อยู่ แต่ก็คือแอบ แอบแบบคิดว่ามันจะใหญ่ยาวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือไซส์อยู่ที่หกสิบคูณร้อยยี่สิบนะคะ ก็คือเท่ากับตัวผืนสตินี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ อันนี้ ไม่มีราคาแปะมาที่ตรงนี้นะคะ เอยจำราคาไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดเอยรู้ราคา เดี๋ยวเอยไปย้อนดูที่เอยสั่งเขาว่ามันกี่เยนแล้วเดี๋ยวเอยจะแปะราคาให้นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในการ์ตูนของสตูดิโอกิบินะคะ ถ้าเอยไม่ผิดนะ ต้องขอโทษด้วยนะ คือเอยก็ไม่ได้สายการ์ตูนมาก แต่ว่าเท่าที่แบบศึกษาศึกษาเนี่ย หลังจากที่ได้เอฟของมาเนี่ย ก็คือ น้องก็คืออยู่ในสตูดิโอกิบิ ก็จะเป็นค่ายเดียวกันกับพวก totoro ฮาว อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็น่ารัก ก็คือไม่เป็นไร ถ้าเราใช้ไม่ได้เราก็ให้ลูกสาวเราได้ ต่อมา อันนี้นะคะ อันนี้คือเอยได้มาก่อนหน้ารอบพวกนี้นะ อันนี้ได้มารอบแรก นี่ อันนี้เป็นเอ่อที่ใส่แมสนะคะ ของ Barbapapa นะคะ Barbapapa ของที่เมืองไทยอ่ะไม่ค่อยมีขายนะ ไม่ค่อยมีใครทำขายนะคะ ก็เลยอันนี้สั่งมาจากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็ จำราคาไม่ได้ เดี๋ยวเอยขึ้นราคาให้อีกทีนะคะ เพราะเอยแกะออกมาใช้แล้ว แต่ว่าเอยว่าอันเนี้ย มันไม่สามารถใส่กับ แมสที่เป็นแมส สาม ดี ได้นะคะ เพราะว่าตัวแมส สาม ดี มันจะยาวเกินกล่องนะคะ อันนี้แต่ว่าสามารถใส่แมส เนี่ย แมส แมสเด็กอะแมสเด็กที่เป็นรุ่นแบบเนี้ยได้ แล้วก็แมสผู้ใหญ่ที่เป็นรุ่นแบบเนี้ยได้ แล้วรุ่นเนี้ยเขาจะไม่มีปีกมาหนีบแมสให้ตรงข้างๆนะ บางรุ่นมันจะมีปีกมาหนีบ ไม่ให้ร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้คือไม่มี อันนี้ก็คือวางลงไปเฉยๆเลย ใช่ แต่ไอชอบไง Barbapapa ของมันหายากจังเลย ใน Shopee ก็มีบ้างนะ แต่ก็ไม่เหมือนอันนี้ค่ะ อันนี้เขาจะเป็นเนื้อแบบเนื้อ matte matte สวยอะเออ แต่ก็ของ Made in China นะ เออ อันนี้ก็คือสวยถูกใจ ต่อมานะคะ ชิ้นถัดไปก็คือ อันนี้ก็คือขนมนั่นเองนะคะ อันนี้หมดอายุวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสอง นะคะ เขาบอกว่ามันคือ milk chocolate cookie นะคะ กล่องหนึ่งเบามาก กล่องนี้เบามากๆ อันนี้เดี๋ยวเอยก็จะขึ้นราคาให้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่มีราคาติดอยู่ที่หน้ากล่องนะคะ เดี๋ยวเอยจะต้องย้อนกลับไปดูตอนเอยสั่งนะคะ ว่าน้องราคาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเอยจะคูณ rate ออกมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะชิมเลยว่าเป็นยังไง นี่ มันมีความคิดถึงเนาะ คือแบบเหมือนเราไม่ได้ไปเที่ยวมานานอะ แบบพอเขาเปิดประเทศเราก็อยากไป เอยเชื่อว่าถ้าเกิดแบบ ใครที่ไปแบบช่วงเทศกาลอะ ญี่ปุ่นนี่คือคนไทยเดินชนกันแน่นอนอะ ปกติก็เดินชนกันอยู่แล้ว แต่อันนี้คือทุกคนคงแบบ อยากมากๆ อ๋อ เป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ ข้างในเป็นอย่างนี้เลย ว้าว มีกี่ชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมด สิบหก ชิ้นค่ะ อุ้ย ร่วง สิบหก ชิ้นค่ะเพื่อนๆ ขอแกะชิมเลยชิ้นหนึ่ง อืม อ๋อ เป็นอย่างนี้ เป็นบิสกิตแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นแบบช็อกโกแลตไส้ข้างใน ว้าว อืม กรอบ อารมณ์เหมือนเป็นคุกกี้ไข่ คุกกี้ไข่ที่อร่อย อืม มีความไข่ อืม ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาคืนนี้ อันนี้ก็คือ กระบอกน้ำนะคะสำหรับให้ลูกเอาไปโรงเรียนนะคะ ลายอาจจะแบบแหววๆนิดนึงนะ เพราะว่าเป็น totoro นะคะ ใบนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เยนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบยกดื่มนะคะ นี่กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็กระดกดื่มได้เลย มีสายสะพายให้นะคะ นี่ มาจาก My Neighbor Totoro นะคะ ก็จะมีลายน้องฝุ่น มีชูโทโร่ มี totoro เป็นลายดอกไม้ดอกไม้แบบนี้น่ารักดี totoro ถือร่มนะคะ แล้วตรงนี้เขาก็มีสติกเกอร์มาให้เราสำหรับใช้เขียนชื่อแล้วก็แปะลงบนกระติกน้ำนะคะ กระติกน้ำจะได้แบบว่าไม่งงไม่สับสนว่าของใครเป็นของใครนะคะ อันนี้น่ารักมาก ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ เป็นของชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เอยได้มาจากการ พรีออเดอร์นะคะ ก็คือ เป็นกระเป๋า tote นั่นเองนะคะ เอยแบบยอมรับในความญี่ปุ่นเลย คือญี่ปุ่นเขาจะมีกระเป๋า tote เยอะมากๆอ่ะ กับทุก character อ่ะ คืออย่าง snoopy อย่างเงี้ยก็มีไม่รู้กี่ร้อยพันแบบอ่ะ คือเยอะมาก อันนี้เอยก็ดูอ่ะ แล้วเอยก็รู้สึกชอบ แต่เอาจริงอ่ะ ตอนเอยดูในไลฟ์อ่ะ เอยนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะเพื่อนๆ ใบเนี้ย เออ แต่ว่าปรากฏว่าของจริงมาก็ไซส์กำลังแบบไม่เล็กไม่ใหญ่มากอะ เอาไว้ใส่ของกรุบกริบกรุบกริบได้อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นงานปักทั้งหมดเลยนะคะ ปัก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  ตรงนี้ก็ปัก Here's the world famous football coach walking out onto the field ด้านหลังก็เป็นปักเหมือนกัน แต่จะเป็นลายแบบเหมือนใช้ได้สอง feel อะแบบว่าเออ อันนี้จะเป็นแบบไม่สีสันนะ เป็นยีน แล้วก็มีปักเป็นเดินเส้นสีขาวนะคะ เป็น snoopy อันนี้ก็ราคา อันนี้อ๋อ สามพันแปดสิบ เยนนะคะ สามพันแปดสิบ เยนนะ อันนี้ น้องก็คือน่ารักดี แต่ว่ากลิ่นกระเป๋าน้องแรงมากนะ เหมือนเป็นกลิ่นแบบน้ำยาฟอกหรือเปล่าไม่รู้ คือกลิ่นค่อนข้างจะมีแรงเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ นี่ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือขนมที่ร้านแถมมาให้นั่นเองนะคะ นี่ ดิ้ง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  ทางร้านก็มีขนมแถมมาให้นะคะ ปลอบใจ ที่ให้รอนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับสินค้า พรีออเดอร์ ที่เอย พรีออเดอร์ มานะคะ จากญี่ปุ่นก็ยังมีที่กำลังจะมาอีก ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยแบบเพื่อนๆได้เปิดหูเปิดตาเนาะเกี่ยวกับของน่ารักน่ารักที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวญี่ปุ่นเขาก็กำลังจะเปิดประเทศแล้วนะคะ เผื่อใครต้องการที่จะไปซื้อเองก็ไปสามารถซื้อเองได้เลยที่ประเทศญี่ปุ่นนะ หลังวันที่ สิบเอ็ด ตุลาดีมากๆ ไม่ต้องไปทัวร์ฟรีวีซ่า เหมือนจะอยู่ได้ สิบห้า วันนะ ถ้าจำไม่ผิดค่ะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง My Ben Family ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า บาย ลืมค่ะ และทั้งหมดที่เอ่ย โชว์ให้เพื่อนๆดูนั้น เอ่ยเสียเงิน shopping ไปทั้งหมด เดี๋ยวมาบอกนะคะ เดี๋ยวไปบวกก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะพรีออเดอร์ของจากจากญี่ปุ่นบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็หรือสอบถามมาก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอยจะแจ้งไปนะคะว่าเป็นเพจไหนอะไรยังไงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปจริงๆแล้วนะคะ บ๊ายบาย